กัดนะมันกัดนะ ดูดิ โอ้โหมันอยู่นี่แล้ว ว้าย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  เอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอเนี่ยไปโดนแล้ว เนี่ย เข้ามานะเนี่ยอยู่โอ้อยู่ตรงขวดนมแล้วอ่ะ อยู่ตรงขวดนมละขวดนมละ นี่อยู่นี่ตรงที่นอนนี่ นี่อยู่นี่ไง กินนมแล้วมันหิวนมระวังนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยน่ากลัว มา